โอเค กลับมานะ กลับมานะ โอเค มาเริ่มต่อกันเลยดีกว่า วันพุธใช่ป่ะ
ใช่วันพุธนะจ๊ะเปิดแรกเลยเอ่ยไพ่
อ่า
The Lover
อ๋อ Lover อ่ะเขาถือให้
อ่ะ ตอนนี้เราจะต้องทำตัวให้ดูมีเสน่ห์นิดนึง
เออฟรุ้งฟริ้งนิดนึงเนาะ
ใช่เพราะตอนนี้คุณกำลังมีดวงนะคะที่จะต้อง
งานเข้าอ่ะ
ใช้งานเอ
หัวกระไดไม่แห้งนะจ๊ะมีเสน่ห์เหลือล้นเลยทีเดียวเชียว
อ อ่าแน่นอน ใช่ งั้นแนะนำว่าให้ไปทำ
แนะนำอะไรอ่ะ
อกฟูรูฟิตเตรียมพร้อมลงเสริมของคุณลุกนะคะ
<laughs> เออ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 นิดนึงนะคะทำให้ฟูทำให้ฟิตนิดนึงนะ
ใช่ อ่ะ
เวลาใครเปิดมาจะได้รู้สึกว่าจะเอน้องสาวดูน่ารักน่าน่าทะนุถนอมจังเลย
น่า
ดูไม่ไม่ผ่านศึก
น่ารุยมากเลยอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะต่อวันพฤหัสค่ะ
<laughs> โอเคอ่าจ้าอ่าต่อวันพฤหัสจ้า ได้อะไรอ่ะ
อ่าเป็น Chariot นะคะ Chariot
Chariot อ่า Chariot ว่าไงเนี่ย
อ่า Chariot บอกว่าช่วงนี้นะคะเหล่าเก้งกวางทั้งหลายคิดที่จะ
เก้งกวางเลยนะเอาเก้งกวางเลยใช่ไหม
เออเก้งกวางเลยนะใครที่คิดว่าอยากจะเสริมจมูกทำหน้าให้คมทำให้ดูแบบเป็นแบบในแบบฝรั่งอะเอาเลยจ้าช่วงนี้ดีมากนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ
เออ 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 เออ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 โอเคอะต่อวันศุกร์สิจ้า
ต่อวันศุกร์นะคะอ่าวันศุกร์
วันศุกร์ได้ไพ่อะไรเอ่ยอ่ะ Wheel of Fortune
อ่า Wheel of Fortune ตอนนี้สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ
เออวันศุกร์จ้ะ
ใครที่คิดจะ renovate ตัวเองเปลี่ยนตัว่เองเปลี่ยนลุคจากเป็นสาวเซอร์เปลี่ยนเป็นสาวหวานหรืออะไรเงี้ยดีมากๆใช
ใช เออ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  เออ ได้เลยนะคะ พยายามทำตัวให้แบบจากที่ตัวเองแบบเคยโทรมนะ
่
เคยเซอร์ไม่สนใจตัวเองก็เปลี่ยนใหม่ดีกว่านะมาดูแลตัวเองให้มากขึ้น
อ่ะอันนี้ก็ แนะนำเลยนะคะอาจจะลองไป
นะจ๊ะ เออ
ขัดผิวด้วยเกล็ดเคล็ดอะไรอย่างนี้
อ่ะได้เริ่มก่อนเริ่มก่อนเล็กๆน้อยๆ
อะไรอย่างนี้ เล็กๆน้อย
อ่าส่วนใครแบบว่ามีปัญหานะบางคนแบบตาตกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะทำสักนิดนึงนะคะ
ๆอ่า ไปจี้สักเข็มสองเข็ม
อ่ะอย่างละนิดอย่างละหน่อยพยายามปรับลุคตัวเองให้มันดูแบบ
ใช่ค่ะ
น่ารักมากขึ้นให้มันดูดีมากขึ้นให้มันมั่นใจ่ในตัวเองมากขึ้นแล้วจะโอเค
อ่า ใช อ่า ค่ะ
อ่ะต่อวันสุดท้ายวันเสาร์ล่ะ
ไปสุดท้ายแล้วนะคะวันเสาร์บอกว่าเป็น
ได้ไพ่อะไร
Hierophant นะคะ
โอ้ Hierophant นะจ๊ะพวกนี้ทำงานหนักแม้ช่วงเนี้ยเครียดเยอะนะ
เออช่วงนี้อาจจะทำงานหนักนะคะ จนแบบว่าอาจจะมี
เออ
ติมการถามหาอะไรอย่างนี้รอยเหี่ยวย่นเริ่มมา
เออ เออใช
ช่วงนี้ก็เออลองไปร้อยไหมดูไหมหรือไปฉีดฟิลเลอ
่ ร้อยใหม่ไหมเออโบท็อกไม้นิดนึงใต้ตานะเริ่มจะแบบไปแล้วนะเออแล้วก็ไม่ค่อยดูแลตัวเองอ่ะดูแลตัวเองนิดนึงนะครีมเคิร์มครีมบำรุงผิวครีมกันดงกันแดดเถอะนิดนึงลงทุนนิดนึงนะคะเพื่อความสดใสอะเพื่อ
ร์โบท็อกไหม เออไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้ อ่าใช่ ทาเข้าไป ใช่ อ่า
วัยอ่าวัยอันคงทนของคุณนะคะ
อ่าใช่เพื่อเพื่อจะได้สวยตลอดกาลตลอดพันตาอะไรอย่างนี้
เออเป็นสาวสองพันปี เออประมาณนั้นโอเคอ่ะแม่หมอลิกาถามนิดนึงสิอ่ะศัลยกรรมเนี่ยมันจำเป็นกับชีวิตมากไหมอ่ะ
ค่ะ อาถามว่าจำเป็นไหมนะคะ ในส่วนตัวแล้วคิดว่าก็มีนะคะมันก็จำเป็นมันต้องมีบ้างกันนิดนึง
อืม ใช่ไหม
อย่างเช่นเราไปทำอะไรกันนิดหน่อยก็ถือว่าศัลยกรรมแล้ว
อืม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 ใช่ไหม
ใช่แล้วมันคือแบบว่ามันทำให้เรารู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นใช่ออกไปพบใครก็มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มั่นใจมากขึ้นป่ะเออทำ เออแล้วคนเห็นเราก็รู้สึกว่าเราสดใสอ่ะเราอยากอยาก่เดินเข้ามาคุยกับเรา
ใช อ่าทำให้เราแบบว่าน่าสนใจมากขึ้น
อะไรแบบเนี้ย มันก็เปิดโอกาสหลายๆอย่างแม้ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักด้วยถูกไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยศัลยกรรมเนี่ยอยากจะบอกว่ามันก็ทุกอย่างมันมีสองด้านนะนะเหรียญก็มีสองด้านใช่ป่ะมันมีทั้งดีและไม่ดีถ้ามันอะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกกลายเป็นคนเสพติด
ใช่ ใช่ ใช่
นึกออกปะคะแทนที่มันจะดีมันก็เลยกลายเป็นไม่ดีเพราะฉะนั้นจะทำอะไรทำแต่พอดีนะคะศัลยกรรมก็เหมือนกันเอาแต่แบบ ทำแล้วสวยอะนะ
พอดี แล้วแบบทำแบบมีสตินะคะไม่ใช่เสพสิ่งเนาะ
เออทำแบบมีสติถูกต้องโอเควันนี้เราคุยกันมาประมาณนึงแล้วว่าก็ได้รู้จักแม่หมอลิกานะคะใครสนใจก็ติดตามที่
เนาะ ค่ะ
Horalerd ได้หรือใครมีคำถามอะไรอยากถามแม่หมอลิกานะคะก็ส่งคำถามมาเนาะที่ Horalerd ของเราโอเควันนี้มันหมดเวลาแล้วว่าเราไปก่อนดีกว่านะจ๊ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ